โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้ก็จะมาสอนโหลดแล้วกันนะครับผม สอนโหลด eFootball สองพันยี่สิบสอง เผื่อใครอยากเล่นนะ เผื่อใครอยากเล่นนะครับผม ไม่ใช่ว่าอยากเล่น อยากลองเล่นแล้วกัน อยากลองเล่นนะครับผม เป็นเกมฟรีนะ ไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวนะฮะ เป็นเกมฟรีไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียว วิธีโหลดง่ายๆ หนึ่ง มีคอมก่อน <laughs> มีคอมแรงๆสักเครื่องหนึ่งนะเพราะว่าสเปคเนี่ยกินค่อนข้างเยอะเหลือเกินในปีนี้นะเยอะกว่าปีที่แล้ว นะฮะมา ก็มีคอมนะครับผมต้องมีคอมก่อนนะว่าเป็นเกมคอนโซลนะฮะโหลดใน Steam นะครับผมโหลดใน Steam ทำการติดตั้งแอป Steam ให้เรียบร้อยนะฮะส่วนใหญ่คนก็มี Steam กันหมดแล้วแหละนะฮะก็เข้ามาล็อกอินเรียบร้อย แล้วก็มาพิมพ์ตรงนี้ อันนี้คือวิธีโหลดเลยนะ วิธีโหลดใน Steam นะนะฮะก็พิมพ์ว่า eFootball นะครับผม eFootball เนี่ยขึ้นมาแล้ว ตัวนี้ สองพันยี่สิบสอง นะฮะ มันจะมีสองอันให้เลือกก็คือตัวตัวเสียเงินนะฮะส่วนตัวผมเนี่ยซื้อตัวเสียเงินไปแล้ว <laughs> ซื้อตัวเสียเงินไปแล้ว ส่วนใครที่ไม่อยากเสียเงินแต่อยากเล่นก็มีตัวฟรีเหมือนกันนะฮะมีตัวบนสุดก็คือตัวเล่นฟรีนะฮะตัวเล่นฟรีก็กดเลย กดตรงเล่นเกมตรงเนี้ย นะ เดี๋ยวนะเมาส์ไม่เห็นปะเนี่ย แป๊บหนึ่ง โอเค กดตรงเล่นเกมนะครับผม กดตรงเล่นเกมตรงนี้ กดไปปุ๊บ ก็จะให้เราเลือกพื้นที่ในการลงเกมนะ ก็เลือกกันไปนะครับผม ผมจะ เอ่อ เดี๋ยวนะ ได้ดี Steam โอเค ได้ แล้วก็กดถัดไป ปึ๊บ ซึ่งมันเป็นการดาวน์โหลดในระบบอยู่แล้วนะฮะ มันเป็นการดาวน์โหลดในระบบอยู่แล้วนะครับผม โอเค แล้วก็เรียบร้อย ก็เข้ามาดูตรงนี้ ข้างล่างเนี่ย กำลังดาวน์โหลดเนี่ย เข้ามาดูเนี่ย มันก็จะกำลังดาวน์โหลดให้เรา ก็ใช้เวลานานนิดนึง เพราะว่าไฟล์เกม ยี่สิบเจ็ด กิกเลยนะฮะ ยี่สิบเจ็ด กิกะไบต์นะ เน็ตก็ต้องแรงนะครับผม เน็ตต้องแรงนิดนึงนะ ก็ไม่เน็ตเอา ก็ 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 ก็ท่านเน็ตไม่แรงก็นานอะนะฮะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด กิกนะ แต่ถ้า แรงๆหน่อยก็ไม่กี่นาทีนะครับผม ก็ผมโหลดประมาณเท่าไหร่วะ สิบ นาทีได้มั้ง สิบยี่สิบ นาทีนะฮะ ก็ได้ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม โหลดจนเสร็จตรงนี้ โหลดได้เสร็จตรงนี้นะครับผม โอเคนะครับผม ก็โหลดเสร็จเรียบร้อยนะ ก็จะขึ้นประมาณนี้ กดไปที่คลัง มา eFootball สองพันยี่สิบสอง ก็จะมีแบบนี้เลย ให้เรากดเล่นได้ ก็จะเด้งเข้าเกมนะครับผม โอเค ไปดูในเกมดีกว่านะฮะ โอเค มาแล้วมาแล้วนะฮะ ปึ๊บปึ๊บก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับผม นี่ ฉากเปิดเกมเข้าเกมนะฮะ แล้วก็กด ได้ไปเลย แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งนะฮะ ก็จะมีขั้นตอนให้เรากด ให้เรากดโอเคยืนยันอะไรต่างๆ เพื่อที่จะเข้าเกมนะแต่อันนี้เหมือนจะ ไม่ต้องกดเพราะว่าผมกดไปแล้วนะครับผม โอ้โห แหม นะฮะว่าจะทำให้ดูสักหน่อยว่ามันกดยังไงแต่ แต่มันกดไปแล้วมันก็เลยได้แค่ครั้งเดียวมั้ง นะฮะ ข้อมูลเกมเก่าปะเนี่ย น่าจะใช่แหละผมว่า หรือว่าต้องโหลดใหม่วะ หรือว่าต้องเลือกใหม่ รอรอรอ น่าจะ ข้อมูลเก่าซะด้วยนะครับผม แม่ผมกะว่าจะแบบ เข้ามาปุ๊บมันจะมีให้เรากดอีกอะ ที่มันไม่ใช่หน้าเนี้ย มันเป็นหน้าที่เราให้เรากด กดยืนยันอะมันจะมีเลื่อนลงมาแล้วก็ติ๊กแล้วก็กดยืนยันไปต่อ แล้วกดลงมาเลื่อนมาแล้วก็ติ๊กแล้วกดยืนยันไปต่อ อะไรอย่างเงี้ยนะมันจะมีขั้นตอนตรงนั้นด้วยแต่ ผมลบเกมแล้วโหลดใหม่แล้วมันมันไม่มันมันคือมันเข้ามาหน้านี้เลยไง นะแต่หลักๆก็ไม่ยากนะครับผมไอ้ตรงที่ติ๊กในเกมมันไม่ยากนะมันไม่ยากง่ายๆ มีให้ฝึกซ้อมกันเล่นไปแต่วิธีโหลดก็คือเหมือนเหมือนใน Steam มาแหละโหลดแค่นั้นนะฮะโหลด Steam มานะสมัคร Steam พิมพ์ว่า eFootball แล้วก็คลิกที่ eFootball ก็เลือกตัวเล่นฟรีแค่นั้นเลยจบเลย มันไม่ได้ยาก เพราะว่ามันเป็นเกมที่ถูกลิขสิทธิ์เป็นเกมแท้นะครับผม เป็นเกมแท้ที่เราโหลดมันไม่ใช่เกมเถื่อน ที่ต้องโหลดไฟล์มาแตกไฟล์มา crack มานู่นนี่นั่นหลายอย่างนะแต่อันนี้มันเป็นเกมแท้ ซึ่งมันเล่นฟรีอยู่แล้วนะเราก็แค่กดอ่าติดตั้งแล้วก็เล่นได้เลย แค่นั้นเองนะฮะคือตัวฟรีนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้เป็นละบ๊ายบาย let's go.